อ้าวสวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วกับช่อง Pinta DIY นะที่บ้านพี่จะมีสวนลำไยใช่ไหมเวลาเขาเก็บเกี่ยวเสร็จเขาก็จะตัดแต่งกิ่งลำไยอะแล้วก็มันก็จะมีพวกเศษกิ่งของลำไยที่เราตัดแต่งอะพ่อเขาก็จะเอามาเป็นทำเป็นฟืนอะไรเงี้ยแล้วมันมีปัญหาคือเวลาจะเราจะย่อยหรือว่าจะทำให้มันเป็นชิ้นๆเนี่ยมันทำได้ลำบากก็เลยไปซื้อไอ้นี่มาเลโซ่แต่ว่าใช้ไฟฟ้านะที่ซื้อมาเป็นยี่ห้อนี้ BERALA น่าจะน่าจะอ่านอย่างนั้นเป็นรุ่น บี แอล แปดหนึ่งหนึ่งห้านะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวแกะดูข้างในเนี่ยเปิดมาข้างในก็จะเป็น มีอะไรให้บ้างมี คู่มือนะแล้วก็ เดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้าง ก็มีตัวเลื่อย นี่ ตัวเลื่อยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยก็มีปลั๊กเสียบเป็นหัวเป็นแบนนี้เสียบบ้านเราได้เลยน้ำหนักพอสมควรนะเนี่ย น่าจะประมาณโลสองโลได้ แล้วก็จะมีบาร์ บาร์ให้ บาร์สำหรับใส่โซ่ บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะก็คือถูกกฎหมายนะไม่ต้องขออนุญาตถ้าเกิดบาร์มันเกินสิบสองนิ้วอะต้องต้องขออนุญาตนะความเร็วของโซ่ สี่ร้อย เมตรต่อนาทีขนาดบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วไฟ สองร้อยยี่สิบ ห้าสิบ เฮิรตซ์ไฟบ้านเรานี่แหละที่ได้ก็จะมีอันนี้ มี โซ่ยี่ห้อลองคิว แล้วก็มีประแจไว้ขัน ฝั่งนี้เป็นปากแบนฝั่งนี้เป็นประแจไว้ขันนะ มีน็อตหนึ่งตัว แล้วก็มีอันนี้เป็นเขี้ยวแล้วก็มีคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษ เป็นสีดำกับส้มนะมีมือจับ กระชับมือเลยแน่นหนาดีเห็นปะตรงนี้เป็นปุ่ม safety คือเราจะกดสวิตช์อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ทำงานเราต้องกดอันนี้ก่อนแล้วก็กด ถึงจะทำงานเห็นปะมอเตอร์คิดว่าน่าจะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนี่เห็นปะมีที่ให้ใส่แปลงถ่านด้วยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นเติมน้ำมันไว้เลี้ยงโซ่นะดีนะพี่ว่ามีมีอันนี้ดีเพราะว่าพอเราตัดไปนานถ้ามันมันร้อนอ่ะมันจะทำให้มันกินบาร์เดี๋ยวพี่ก็แกะไอ้ก็ประกอบให้ดูแล้วก็เดี๋ยว ไอ้ทดลองตัดอาจจะไปทดลองตัดให้วันอื่นก็ได้เนี่ยก็ขัน หมุนน็อตออกแล้วก็ค่อยๆเอานี้ออกเห็นปะออกอย่างนี้นะ ออกอย่างนี้ แล้วก็นี่ตอนใส่เราก็ต้องใส่เอาเห็นป่ะมันจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เอานี้ลงให้ลงอย่างนี้โอเค อันนี้ออก อืมตรงนี้เป็นพลาสติกนะพลาสติกพลาสติกพลาสติกเกรดดีเลยแต่ว่าตรงตรงนี้เป็นบูทเนี่ย บูทเหล็ก ก็ดีเพราะว่าเวลาเราขันน็อตอันเนี้ย มันจะไปบีบบูทเหล็กตรงนี้แล้วก็จะมาบีบบาร์มันจะทำให้มันแน่นมากตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็นตรงส่วนของมอเตอร์ขับ ตรงนี้เป็น ไว้ปรับระยะ โซ่ให้ตึงให้หย่อนนี่แต่เดี๋ยวเราต้องใส่บาร์ใส่อะไรเข้าไปก่อนใส่โซ่ตรงนี้เป็นรู รูน้ำมัน เลี้ยงโซ่นะตรงนี้น้ำมันที่ไว้เลี้ยงโซ่เนี่ยใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้แต่ว่าถ้าจะใช้น้ำมันเครื่องเก่ากรองเอาแต่น้ำมันนะต้องแบบไม่ให้มันมีเศษเพราะว่าถ้ามันมีเศษมันจะมาตันตรงเนี้ยแล้วมันจะทำให้มันไม่ไหลนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา สังเกตนะโซ่เห็นเปล่ามันจะมีด้าน ด้านคมมัน ด้านคมมันอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น เป็นในเดือยข้างหน้าแล้วคมมันอยู่ตรงนี้ด้านคมตรงนี้เขาก็จะมีให้เห็นว่าเราจะเอา ด้านคมไว้ไหนนะแล้วก็มันจะมีบอกลูกศรด้วยลูกศรนี่คือหมายถึงว่าเวลาเรากดให้ทำงานโซ่มันจะหมุนไปอย่างนี้ หมุนไปด้านนี้แสดงว่าเราต้องเอาคมของโซ่ไปทางนี้โอเคน่าจะเข้าใจนะ แสดงว่าเราต้องหัน คมเลื่อยไปทางนี้นะ นี่หันไปทางนี้ ตามรูปนี้เลยเนี่ยรูปตรงนี้ก็มี เห็นปะเราก็หันไปให้ถูก นี่ ก็ระวังด้วยนะมันคมนะ อืมประมาณนี้ นี่เห็นปะ นี่นะคมไปทางทางนี้นะ แล้วทีนี้เราก็เอาวางลงโอ้ยหลบก่อนลูกหลบก่อนที่สำคัญดูตรงนี้ด้วยนะเนี่ยตัวปรับระยะเราต้องเอาให้มันเข้ารูตรงนี้นี่เข้ารูตรงนี้ถ้ามันไม่เข้าปรับให้มันได้ก่อน อันนี้น่าจะไม่ได้เดี๋ยวเราหมุนคลายนิดนึงอันนี้ที่พี่บอกว่าเขามีน็อตมาให้ตัวเดียวแต่จริงๆมันมีติดมาตรงนี้ละตัวหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาตัวจิกไม้เนี่ยประกอบเข้าตรงนี้เนี่ยเห็นปะ แต่เราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนน็อต แล้วทีนี้เราก็เอาไอ้ตัวนี้ตัวที่ไว้จิกไม้มาใส่ แล้วทีนี้เราก็คลายไอ้ตัวตึงโซ่เนี่ย ให้เกือบสุดเกือบสุดเลยตรงนี้เลยสุดเลยก็คือหมุนทวนเข็มออกมาจนเกือบสุดอ่ะ อืมประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะได้เอาเอาโซ่เข้าง่ายๆแล้วก็เอาโซ่ประกอบ เข้ากับบาร์ตามนี้แล้วมันจะมีร่องในบาร์ป่ะเราก็เอาไอเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งของโซ่เข้าไปในร่องให้หมดแล้วก็วางเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ให้ไอตัวตั้งโซ่เมื่อกี้ให้มันเข้ารูตรงนี้ โอเคเนี่ยเข้าละแล้วเราเอา ฝาครอบมาเสียบ นี่ลงละ แล้วก็กดลงไปอย่างนี้ หมุนมือเข้าไปก่อนยังไม่ต้องดึงไม่ต้องตึงมาก หมุนเข้าไปพอประมาณแล้วเราลองดึงโซ่ดู ว่าหย่อนประมาณไหนได้ อันนี้หย่อนไปเราก็ตั้งหน่อยรู้สึกว่ามันหย่อนไปเราก็มาปรับตรงนี้ อันนี้พี่ขอใช้ไขควงนะ ปึ๊บ โอเคประมาณนี้แหละอ่ะ พี่ก็จะหมุนให้แน่นทีเนี้ย เรียบร้อย หน้าตาเป็นงี้ นี่ เดี๋ยวเราไปลอง เสียบแล้วก็ไอ้นี่ดูว่ามัน เสียงเป็นยังไง นี่เสียง กดตรง safety ตรงนี้แล้วค่อยกดปุ่มอย่างนี้ เดี๋ยวดูนะถ้าพี่ไม่กดนะ เดี๋ยวมันจะกดไม่ได้กดไม่ลงตรงนี้ก็ดีนะเป็นกาด อันนี้กาดบางบางไม่กันไม่ให้ไม้มันกระเด็นใส่มือเราอะหนาเลยจับมั่นคง มีข้อสังเกตนิดนึงนะคือเขาไม่ได้แถมไอ้นี่มาให้อะไอตัวสวมอะสวมบางบางใบเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันเนี่ยมันไม่มีอะไรสวมไว้เลยอะมันก็จะอันตรายเนี่ยต้องบางต้องแบบเก็บให้ดีให้พ้นจากมือเด็กนะ อ่าทุกคนเดี๋ยว วันนี้พี่จะมาลองตัดให้ดูนะก็ ตอนนี้มาอยู่บ้านแม่ละ นี่ เรื่องของเราเดี๋ยวเราจะ ใส่ให้มันเติมเลี้ยงโซ่นิดนึง น้ำมันดันเยอะอีก ถ้าไม้แห้งจะตัดยากหน่อยนี่ อันนี้เป็นไม้ต้นลำไยแห้งละ โอ้ตัดง่ายมาก ดูดินี่ นี่ดีเลย มันก็ตัดง่ายอยู่แล้วเพราะว่าใบมันใหม่ไงทุกคน อันนี้ก็ขนาดประมาณห้านิ้วได้มั้งความกว้างมันนะก็ตัดได้ก็สรุปก็ตัดดีนะก็เดี๋ยวไปหามาลองใช้ดูแล้วกันนะมันไม่แพงแปดร้อยกว่าบาท ถ้าเกิดมีช่วงโปรน่าจะถูกกว่านี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนลองตัดให้ดูว่าเออมันตัดได้สบายสบายเสียงไม่ดังด้วยถ้าเกิดสมมุติใครต้องตัดฟืนตัดอะไรในบ้านเนี่ยก็ใช้เป็นแบบไฟฟ้าดีกว่าพี่ว่าเพราะว่าแบบเครื่องมันดังก็ใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปละ